รายวิชา สังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รหัสวิชา ส สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ครูชื่อ พลตำรวจสำรอง ประทวน จันนี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รายวิชาสังคมศึกษา ส สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เรื่องหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้าที่คือ สิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามจะต้องถูกลงโทษ หนึ่ง มีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้แก่ การทำกิจกรรมเคารพธงชาติของนักเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น วันปิยมหาราช วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ เป็นต้น สอง มีหน้าที่ในการป้องกันประเทศ และพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมถึงการให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาม มีหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด ได้แก่การปฏิบัติตามกฎระเบียบจราจร การปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน เป็นต้น สี่ มีหน้าที่ในการเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ คือนักเรียนทุกคนต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นต้น ห้า มีหน้าที่ในการรับราชการทหาร กองหนุน หรือกองเกิน หรือรับการระดมพลประจำปี เป็นต้น ข้อ หก มีหน้าที่เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ได้แก่ เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่บุกรุก บ้านเรือนหรือเคหสถานของผู้อื่น ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง เป็นต้น ข้อ เจ็ด มีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติ หากไม่ไปถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย เช่น การเลือกตั้งประธานนักเรียน การเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สว หรือเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี เป็นต้น ข้อ แปด มีหน้าที่ในการเสียภาษีอากร ทั้งทางตรงและทางอ้อม เป็นต้น ข้อ เก้า มีหน้าที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนการอนุรักษ์และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม เช่น การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และผู้ที่อาวุโสกว่า ประเพณีสงกรานต์ เป็นต้น ข้อ สิบ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและการประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ เช่น ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกตั้ง ไม่คอร์รัปชัน ฉ้อราษฎร์บังหลวง ไม่โกง เป็นต้น หากนักเรียนได้รู้และเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ตามกฎหมายอย่างถ่องแท้แล้ว ก็คงจะไม่ยากที่จะปฏิบัติตามและแนะนำบุคคลอื่น ในการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและคนอื่น รวมถึงหน้าที่ของนักเรียนที่มีต่อตนเอง ครอบครัว โรงเรียน สังคม และประเทศชาติ ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า
ฝากติดตาม Facebook ประทวนเจนนี ไอ จี ประทวนเจนนี YouTube บ้านกูด้วยนะคะ